ยิ่งฝืนใจเท่าไรไม่ฟังอาการฉันมันยิ่งชัดเจน ฉันคงต้องจีบให้เราได้รักกัน เมื่อเป็นแฟนฉันจะรับประกันไม่มีวันเสียใจ
คือเรื่องมันมีอยู่ว่าคือวันเนี้ยคือพอแบบเราอัดอะด้วยความที่แบบอะเมฆเมฆน้อยอะพี่ออนก็ยังไม่เคยเต้นใช่ป่ะแล้วก็มารับท่าวันนี้แล้วเหมือนแบบว่าพี่ๆหลายคนก็ต้องเปลี่ยนตำแหน่งใช่ไหมเราก็เป็นอีกคนหนึ่งที่แบบยังไม่เคยลง blocking เลยแล้วเหมือนแบบท่าเต้นอะเต้นได้จนลืมไปแล้วใช่ป่ะเออเราก็อัดเมฆน้อยไปชั่วโมงนึงเต็มๆกันจนแบบเสร็จสมบูรณ์แล้วเราก็จะแบบครูก็จะเลือกเพลงยากๆมาซ้อมก่อนใช่ครูก็จะแบบเออไล่ไปเป็นเพลงนี้ต่อแล้วเพลงนี้อ่ะเพลงนี้ดิฉันก็เปลี่ยนตำแหน่งอีกแล้วค่ะแล้วคือแบบมันเป็นเพลงที่ต้องเปลี่ยนด้านเต้นอะคือมันเต้นแบบ cross กันอะ get ไหมเออแล้วฉันต้องเปลี่ยนตำแหน่งเพราะที่ฉันต้องไปอยู่แถวหน้าแล้วฉันต้องเปลี่ยนตำแหน่งทุกคนก็คือหนูก็แอบกลัวเหมือนกันใช่แล้วก็เพลงที่สามก็เป็นเพลงที่เต้นเดือดเพลงที่สี่ก็เป็นเพลงที่แบบเปลี่ยนตำแหน่งกันหลายคนเปลี่ยนกันเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือแบบไม่เคยเต้นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เลยแบบพอ run ไปประมาณห้าเพลงหกเพลงหกเพลงที่ยากใช่ไหมครูก็เลยบอกงั้นพักสักห้านาทีดีไหมอ่ะแล้วก็นั่งหยิบโทรศัพท์ขึ้นมากำลังจะแบบเช็ค notification อ่ะซ้อมต่อพวกหนูก็แบบเร็วจังห้านาทีเร็วจัง เร็วไปไหมเออแล้ว คือตอนนั้นน่ะมันเป็นตอนประมาณแบบประมาณสี่ทุ่มใช่ไหมแล้วคือแบบพี่ๆทุกคนคือลอยกันแล้วลอยแบบ ลอยลอยแล้วจริงๆลอยแบบ คือทุกคนแบบไปอย่างเงี้ย <laughs> แล้วคือแบบตอนนั้นเราก็ต้องซ้อม Believer ใช่ไหมแล้ว Believer Believer ฉันก็ฉันก็เปลี่ยนตำแหน่ง <coughs> ที่ฉันก็เปลี่ยนตำแหน่งเออเพราะว่าต้องให้แบบพี่ๆที่เป็นเซมขึ้นไปอยู่ข้างหน้าตอนแรกเราเป็นเบอร์สองใช่ไหมเบอร์สองเบอร์สามเออแล้วเราเปลี่ยนมาเป็นเบอร์ข้างหลังแทนเออก็ไม่มีอะไรแล้วทีเนี้ยแล้วแบบ <laughs> มันจะมีตอนนึงที่แบบเหมือนแบบกำลังเคลียร์ท่ากันอยู่อีกฝั่งนึงอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบห้องซ้อมมันจะเป็นห้องซ้อมเล็กแล้วฝั่งขวามันจะเป็นแบบผ้าม่านใช่ไหม <laughs> แล้ว คือฉันเล่าแล้วฉันขำเองอะทุกคนคือหนูแบบหนูเล่าได้ไหมวะหนูจะทำยังไงดีอะแบบอยากให้แบบทุกคนเห็นว่ามันมีผ้าม่านอะงั้นหนูไปผ้าม่านให้ทุกคนดูเลยละกันแบบตึงๆแบบเดินไปผ้าม่านแบบโอ้ยลืมคิดว่าแล้วมันเขินมันขำอะทุกคนโอเคก็คือ คือพี่น้ำคือตอนนั้นคือก็ซ้อมกันอยู่ใช่ไหมแล้วเหมือนแบบอันนี้ก็เป็นผ้าม่านห้องซ้อมใช่ปะแป๊บหนึ่งเออแล้วเหมือนพี่น้ำเขาก็เหนื่อยๆใช่ไหม เออความเหนื่อยอ่ะก็คือจะแบบแบบแป๊บนึงแป๊บนึง เพื่อความสมจริงเอ๊ะทำยังไงวะ เพื่อความเหนื่อยเหนื่อยยมยมใช่ไหมเขาก็จะอยู่อย่างนี้แล้วก็จะพูดพึมพำคนเดียวเขาก็บอกว่า <laughs> แป๊บนึง เออพูดพึมพำคนเดียวอะ เอ้ยฉันอยู่ตรงนี้นะหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ท่าเนี้ย แบบ ฉันอยู่ตรงนี้นะ <laughs> แล้วครูนนท์อ่ะครูนนท์ก็มองเอ้าแล้วน้ำหนึ่งเป็นอะไรอะน้ำหนึ่งเป็นอะไรแล้วอันนั้นหนูก็เล่นเป็นหนู หนูก็เล่นเป็นหนูใช่ไหมแล้วหนูก็เดินมา <laughs> แล้วหนูก็เดิน หนูก็หนูก็แกะพี่น้ำหนึ่งออกมาจากพม่าใช่ไหม หนูก็บอกว่าพี่น้ำอยู่กับหนูก่อนหนูก็บอกว่าพี่น้ำเหลือแต่กายหยาบแหละหนูก็บอกพี่น้ำอยู่กับหนูก่อน หนูก็หนูก็นวดนวดแบบบีบบีบไหล่อย่างเงี้ยแบบพี่น้ำอยู่กับหนูก่อนพี่น้ำก็ อยู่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  แล้วทีเนี้ย เราไม่ใช่หนูแล้วนะไม่ใช่หนูแล้วคุณนนท์อะแล้วทีเนี้ยคุณนนท์อะเป็นตัวต้นเรื่องคุณนนท์ก็พูดว่าแบบเนี่ยทุกคนรู้ปะอันนี้คุณนนท์นะอันนี้แบบเราเล่นเป็นคุณนนท์แหละเราเบสคุณนนท์ละคุณนนท์ก็พูดว่าแบบเนี่ยพวกหล่อนรู้ปะวันนั้นนะที่ฉันแบบซ้อมอยู่กับน้ำหนึ่งใช่ไหมอยู่กับชิ้นหนึ่งคุณนนท์นะนี่เป็นคุณนนท์คุณนนท์บอกวันนั้นที่ฉันซ้อมอยู่กับชิ้นหนึ่งอะเวลาที่แบบชีเดินเหนื่อยเหนื่อยยมยมนะแล้วชีจะแบบหลุดหลุดไปอะแล้วแบบชีก็จะแบบคุยกับใครก็ไม่รู้ <laughs> แล้วชีอยู่ดีๆชีก็จะลำ <laughs> ชีก็จะลำ แล้วแล้วอยู่ดีๆก็ลงไปอยู่กับพื้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วคุณนนท์ก็พูดว่าแบบฉันก็ดูแล้วฉันก็ไม่เข้าใจแต่ฉันก็แบบเธอดูไม่ปกติ <laughs> คุณก็บอกคุณนนท์หยุดดิคุณนนท์หยุด <laughs> แล้วคุณนนท์ก็พูดแล้วพี่น้ำก็คือไม่รับรู้นะตอนนั้นพี่น้ำก็คือแบบ หรอ หรออะไร feel นั้นเออก็เข้าใจคือเข้าใจป่ะว่าคนมันเหนื่อยอะคุณนนท์บอกว่าอะไรนะตอนนั้นไม่ไม่แน่ใจว่าลงท่าเพลงอะไรแต่ว่าแบบอ๋อน่าจะคิโนะป่ะไม่แน่ใจไม่แน่ใจว่าเพลงไหนแบบว่าเขาจะแบบคุณนนท์บอกว่าเขาจะทนท่าเขาจะพูดคนเดียว feel นั้น <laughs> feel นั้น เออคุณนนท์ก็แบบหรือว่าแบบหรือว่าชีมีองค์หรือเปล่าอะไรเงี้ยเออ เล่าต่อแล้ววันเนี้ยเกิดเหตุการณ์พ่อลูกตีกันเว้ยทุกคนพ่อลูกตีกันเพลงอะไรวะสักเพลงหนึ่งเนี่ยแหละน่าจะเมฆน้อยมั้งใช่ไหมก็คือเขาอะครูครูติ๊กอะจะเป็นคนวางตำแหน่งมาใช่ปะแล้วเหมือนแบบว่าเหมือนเขาวางตำแหน่งมาแล้วเหมือนแบบว่าโมบุยอะเขาเคยเต้นตำแหน่งนี้อะสมมุติว่าโมบุยอะเคยเป็นเบอร์สามแล้วพี่น้ำอะก็เป็นเบอร์สามพี่น้ำมาได้เป็นเบอร์สามเอ๊ะหนูจำไม่แน่ใจว่าจำถูกไหมว่าว่าเหมือนว่าจะแย่งชิงตำแหน่งเบอร์สามกันเออไม่รู้เพลงไหนเหมือนกันแต่แบบเขาอยากได้เบอร์สามกันเออแล้วแล้วทีเนี้ยก็คือโมอ่ะก็งอแง งอแงก็แบบไม่เอาจะเต้นเบอร์สามพี่น้ำก็บอกพี่น้ำ ไม่ฉันก็จะเต้นเบอร์สามก็คือแย่งกันจะเป็นเบอร์สามเออแล้วทีนี้หนูพี่เนยก็เลยบอกว่าเป่ายิงฉุบเลยจบจบเป่ายิงฉุบคือตอนนั้นคือจะตีกันละแบบอย่างนี้ละฉันจะเต้นเบอร์สามฉันจะเต้นเบอร์สามอย่างนี้เออฉันจะเต้นเบอร์สามก็แบบพอลูกตีกันแล้วฉันก็หยิบโทรศัพท์มาถ่ายไม่ทันไม่งั้นฉันได้คอนเทนต์ลง I am แล้วนะสิบห้าวิฉันได้คอนเทนต์ลง I am แล้วนะ <laughs> ตลกปะเออคือพี่เนยก็ยืนดูแล้วก็ขำตลกมาก แล้วก็แบบหนูก็เลยหนูกับพี่เนยก็บอกว่าให้เป่ายิงฉุบไปเลยเออแล้วเขาก็เป่ากันจริงๆหนูก็เป่ายิงฉุบใช่ไหมศึกพ่อลูกแล้วดิฉันก็ลุ้นตอนแรกก็จะแบบว่าถ้าเขาเป่ากันช้ากว่านี้ฉันก็จะบอกกับพี่เนยว่าพนันกันไหมว่าใครจะชนะใครจะได้ตำแหน่งเบอร์สามไปแล้วทีเนี้ยก็เป่ายิงฉุบเออแล้วคือต้องหันหลังฉุบด้วยนะหันหลังฉุบแต่คือกระจกก็อยู่ตรงหน้านะต้องหันหลังฉุบนะเออเป่าแรกออกค้อนเหมือนกันเป้าสองออกกระดาษเหมือนกันเป้าสามหนูให้ทุกคนทายว่าใครชนะหนูให้ทุกคนทายว่าใครชนะลองแกล้งพิมพ์คอมเมนต์มาว่าใครชนะน้ำหนึ่งตกจังเก้นรอบแรกเอาอะไรไปชนะอ้าวพูดอย่างนี้และผู้ชนะก็คือผู้ชนะก็คือพี่น้ำหนึ่งค่ะ พี่น้ำหนึ่งเป่ายิงฉุบชนะแล้วคือโมก็แบบโอ๊ย แล้ว สิ่งที่โมทำคือสิ่งที่โมทำ คือพอเป่ายิงฉุบแล้วหันมาแล้วรู้ว่าตัวเองแพ้โมแบบ <laughs> ทุกคนนึกว่าออกใช่ไหม ตลกมากอ่ะ ก็แบบอย่าเพิ่งตีกันคือเราอ่ะเพิ่งเคยอยู่ในเหตุการณ์พ่อลูกตีกันครั้งแรกใช่น้องโมก็เลยเป็นเบอร์สองพี่น้ำก็เลยได้เป็นเบอร์เบอร์สามเออ ตลกมากแล้วคือแบบตอนเป่าชนะแล้วแบบพี่น้ำหนึ่งก็จะเป็น feel แบบ ฉันได้เบอร์สาม feel นั้นแม่ยืนขำอย่างเดียวจริงแม่แบบเป็นยืนขำ girl เลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application
มีแค่เธอ จากวันนี้ต้องเจออะไร จะคิดถึงกัน ในวันที่เราต้องไกล ยิ่งได้เห็นเธอในวันนี้ยิ่งชอบรอยยิ้มของเธอ